สวัสดีครับ เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผม มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมารับชมข่าใหญ่นะครับผม ข่าใหญ่นี่ครับ ขนาดใหญ่ประมาณเท่าแขนนะครับผม เท่าแขนเด็กน้อยนะครับเนาะ กะใหญ่กว่าข่าปกติ มาเบิ่งความต้นนะครับ ความสูงของต้นนะครับผม สูงประมาณ 2 เมตรครับ สูงประมาณ 2 เมตร ผมได้ขุดออกมานะครับ เพื่อส่งลูกค้า ที่เพิ่นสั่งเข้ามาทางบุรีรัมย์นะครับเนาะ มาเบิ่งฮอยผมขุดนะครับ เฮาปลูกเป็นสวนผสมผสานนะครับ เฮาก็ขุดออกเพื่อจะให้ต้นไม้นะครับ ต้นขนุนเติบโต แต่ว่าเฮาก็เหลือไว้ทำพันธุ์คือเก่าครับผม แล้วก็ปลูกไปเรื่อย เห็นบ่ครับที่ผมคัดแยก คัดแยกมาแล้วก็จะล้างน้ำครับผม ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เพื่อจัดส่งลูกค้า ข่าใหญ่นะครับ ให้ผลผลิตสูง แล้วก็โตเร็วครับ ให้ผลผลิตสูง โตเร็ว เหมาะมากกับการแปรรูปนะครับ เพราะว่าจะไปเฮ็ดน้ำพริก ไปเข้าโรงงานพริกแกงแบบนี้นะครับ หรือว่าเฮาจะเฮ็ดประกอบอาหารนะครับ ดีเบิดนะครับ เฮาปลูกไว้เทื่อเดียวกินตลอดชีพครับ ข่า เหมาะมากนะครับ กับผู้ใดมีสวนนะครับ เดี๋ยวอยากเฮ็ดเป็นสวนครัวของเจ้าของนะครับผม ข่าใหญ่ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับ ที่เป็นเสบียงคลังอาหารของเฮานะครับเนาะ เวลาเฮาอยากกินอยากใช้ เฮาก็มาขุดเอานำดินนะครับผม เฮาปลูกแซมกับต้นอื่นได้นะครับเนาะ ต้นไม้อื่นก็บ่ทำลายกัน ก็อยู่ร่วมกันได้ สังเกตเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายฝั่งนี้พี่น้องเบิ่งเนาะ จะมีต้นกล้วยด้านหลังนะครับเนาะ มีต้นกล้วยด้านหลังแล้วขนุนสองต้นอยู่ทางข้างนะครับเนาะ ต้นข่าของเฮาก็ใหญ่นะครับ สูงสมบูรณ์ 2 เมตรครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจอยากได้ข่าใหญ่นะครับ หรือว่าอยากได้พืชพันธุ์ของเฮานะครับ ไปปลูกนะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์มาที่ matee333 นะครับ MATEE หรือว่าติดต่อช่องทางหมายเลขโทรศัพท์ 095-793-7938 อีกเบอร์ครับผม 095-293-3634 ครับผม นี่คือเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวครับผม อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ